สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมพามาดู การปลูกต้นยางนานะครับนี่คือต้นยางนานะที่อยู่ในสวนของยางพารานะครับ ก็ไปดูหลายที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการปลูกต้นยางนา ในร่องยางพารานะครับแต่วันนี้ครับผู้ชมในสวนนี้ มีความน่าสนใจก็คือว่า มันมีความเติบโตนะครับมีความเติบโตต้นมันโตเกือบเท่ากันแล้วครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย เกือบเท่ากันจริงๆครับคุณผู้ชมสวนนี้นะครับนี่ ปลูกที่หลังครับคุณผู้ชม อายุอยู่ที่สามปีนะครับถ้าถึงฝนนี้ก็จะครบสี่ปีนะครับส่วน ต้นยางพารานี่อายุหกปีครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ครับลำต้นมองเผินๆนี่คล้ายๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับ มองไปนี่นะครับ แทบจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นพืชตระกูลยางเช่นเดียวกันนะครับเป็นยางเหมือนกันอันนึงเป็นยางพารานะครับอันนึงเป็นยางนานะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าบางบางแถวบางอันเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ป่าชนิดอื่นนะครับอามาดูแถวนี้ แถวที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ครับ ไม่มีใบเหลือให้คุณผู้ชมเห็นแล้วครับนั่นก็คือต้นอะไรครับคุณผู้ชมครับ เป็นต้นสักนะครับคุณผู้ชม ต้นสัก ฤดูกาลนี้นะครับ ดูจากหญ้านะครับดูหญ้าก่อนนะครับ หญ้านี่ไม่มีแล้วนะครับตายไปหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นต้นสักมันจึง ผลัดใบนะครับมีใบของมันใหญ่ๆนะครับ ผลัดใบไปแล้วนะครับ โตเร็วนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นสักนี่เป็นถือว่าต้นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับ เกือบเกือบไปเท่ากับต้นยางพาราแล้วนะครับต่อไปยางพาราก็จะได้กรีด นะครับ ปกติแล้วแถวบ้านผมจะอยู่ที่ เจ็ดแปด ปีก็จะกรีดกันแล้วนะครับอันนี้หกปี นะครับอีกปีหน้านะครับหรือว่าปีต่อไปก็จะสามารถกรีดได้ ต้นไม้ป่าก็จะเติบโตขึ้นนะครับต้นไม้ ยางพาราก็จะได้กรีดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นสักเช่นเดิมนะครับนี่ครับ เจ้าของท่านเนี่ยมีการวางแผนโดยการปลูก มีการปลูกต้นไม้ป่านี่อย่างชัดเจนแน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะว่า ท่าน ทิ้งระยะห่างไว้นี่ห่างมาก ดูจากต้น ต้นนี้นะครับไปหาต้นนู้นนะครับ ประมาณแปดเมตรนะครับ ปกติแล้วนะครับ เขาจะทิ้งไว้นะครับไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนี้ อาจจะเป็นเจ็ดเมตรหกเมตรแต่อันนี้วางไว้แปดเมตรเพื่อที่จะเอาต้นไม้ป่ามามาปลูกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีนะครับ ระยะยาวนี่สบายเลยแหละนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ถ้ามาหน้าฝนเนาะคุณผู้ชมเนาะ รับรองใบเขาจะเขียวดีมากนะครับ อ่าทีนี้มาดูโซนต้นนี้ครับทีนี้อ่า ต้นแดงครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ผมชอบ ผมไปไหนผมจะชอบพูดถึงเสมอก็คือต้นแดงนี่แหละนะครับ นี่ เขาร่วงใบเหมือนต้นสักแต่นะครับทันทีที่เขาร่วงใบ เขาก็จะผลิใบออกมาแทนนะครับไม่ว่าจะแล้งขนาดไหนก็ตามแต่ นี่เป็นธรรมชาติของต้นแดงนะครับ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยมีนกมีกาเบียวบินด้วยเห็นไหมครับ อืม เนี่ย มาดูแถวต่อไปครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นแถวยางพารานะครับต่อไปก็จะเป็นทิวแถวแดง เป็นต้นแดงเหมือนกันนะ งามครับคุณผู้ชมครับงามมากๆเลยนี่ครับ นี่อ้วนใหญ่เลยนะอืม ถ้าผมได้ขนาดนี้เนาะนะครับ โอ้ผมประทับใจมากเลยนะ มันต้นตรงดีมากส่วนใหญ่มันจะต้นตรงดีนะครับต้นเอ็นก็มีนะนะครับ เหตุผลที่มันต้องต้นตรงดีเพราะว่ามันมันต้องแย่งกันนะครับแย่งกันเอาแสง ถ้ามันไม่เจ๋งจริงเนี่ยมันจะสู้ต้นยางพาราไม่ได้เพราะยางพาราเป็นไม้ที่ปลูกก่อน นะครับ ฉะนั้นนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องพุ่งตัวเองสูงขึ้นไปนะครับให้สูงเหนือ การเกิดการปกคลุมของต้นยางพารานะครับเขาต้องรีบนะครับรีบดำเนินการชีวิตเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะอยู่รอดไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ต้นเขามันตรงสูงสวย นะครับ โอ้ผมเห็นสวนนี้แล้วผมประทับใจนะครับ ประทับใจตรงที่ว่าท่าน ท่านนะครับไม่ใช่ว่าอ่า เพิ่งมาคิดเพิ่งมาทำแต่ว่าท่านวางแผนโครงการของท่านไว้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างสวนผมนี่ต้องยอมรับว่า เพิ่งมารู้ว่ามันต้นไม้มันมีคุณค่าและอยากจะปลูกทีหลัง นะครับมันมันก็ไม่ทันแล้วนะครับ มันก็ไม่ทันแล้ว มันก็เลยต้องใช้วิธีการปลูกไปแทรกใน ในร่องของต้นยางพารานะครับทีนี้ แทรกเข้าไปต้นไม้เราสั่งมาเยอะนะครับเราก็ต้องแทรกมันก็เลยเริ่มถี่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีการวางแผนแบบนี้นะครับดีอย่างแน่นอนเห็นไหมครับ ทิ้งไว้ยาวๆนะครับระหว่างต้นพาราตัวนี้ไปหาต้นนู้นแปดเมตรระหว่างกลางก็ก็ได้อีกนะครับปลูกได้อีกก็จะเป็นระยะสี่เมตรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งระยะต่อไปนะครับพอยาง ยางพาราหมดอายุนะครับยิ่งจะทำให้ นะครับ ต้นไม้ป่าที่ปลูกไว้นี่มันเติบโตงดงามยิ่งขึ้น เพราะระยะห่างมันมันมีมากขึ้นอันนี้เป็นต้นขนุน ครับ ก็ยังไม่เห็นมีลูกนะครับยังไม่เห็นมีลูก ดูร่องรอยก็ก็ยังไม่มีนะครับ รอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โซนนี้นะครับ ปลูกที่หลังครับคุณผู้ชมครับ เห็นว่าโซนนี้ดีงามนะครับประทับใจแล้วโซนนี้มาปลูกที่หลังนะครับเฮ้อ อันนี้ต้นแดง ทิวนี้เป็นทิวแดงนะครับ ปลูกเยอะๆนี่มันดีครับคุณผู้ชมครับมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่า ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันมันกินอาหารคนละอย่างกันนะครับ สมมุติว่าเราเราปลูกแต่ต้นสักอย่างเดียวทั้งแปลงเลยนะครับ ต้นสักมันก็ต้องการอาหารเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา ยางนาสักประดู่ป่ามะค่าโมงสลับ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 กัน สิ่งที่เราจะได้ก็คือความหลากหลายนะครับ ต้นไม้แต่ละชนิดกินกินอาหารคนละชนิดกันเมื่อมันมีความหลากหลายนะครับมันก็จะช่วยพยุงกันดูแลกันได้นะครับ อันนี้ตามความคิดผมนะ <laughs> นี่เห็นไหมครับ โซนข้างบนนะครับ กลุ่มข้างบนเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นใบของต้นยางพาราโซนนี้ลงมานะครับก็จะเป็นของยางนานะครับเห็นไหมครับ อันนี้สักนะครับต้นสัก โซนฝั่งนี้นะครับจะเป็นต้นเล็กนะครับต้นเล็กๆที่หลังปลูกที่หลัง โซนนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่กว่านะครับ นู่นนะครับยาวเหยียดเลยนะครับสวนของท่านนี่ไกลมากเลยนะครับ เรียกว่ามองไปนี่ลิบๆเลยนะครับ เนี่ย เศรษฐีในอนาคตเลยนะครับนี่ เนี่ยถือว่าถือว่ามีการวางแผนที่ดีมาก ในแง่ที่ว่าอะไรในแง่ที่ว่าในระยะเนี้ย ปีหน้าถ้ามีการเปิดกรีดยางพารา ยางพาราเราก็ได้ ได้เงินใช่ไหมครับ ยิ่งช่วงเนี้ยราคายางพารายิ่งยิ่งสูงกว่า ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ทุกปีนะครับในช่วงฤดูฝน ฤดูหนาวได้เงินจากการปลูก จากการกรีดยางพารา ระยะยาวจริงๆนะครับ เราก็จะได้เงินจาก ต้นไม้ป่านะครับที่ปลูกไว้นะครับอีกต่างหาก โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ ขอชื่นชมเลยนะครับขอชื่นชมเจ้าของสวนที่มีแนวคิดดีๆอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับก่อนที่เขาจะตัดไม้อะไรเนาะ มันก็ยังได้ประโยชน์ให้กับทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยมีมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ลมหายใจร่วมกัน ใช้ออกซิเจนร่วมกันจากการปลูกต้นไม้นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ ต้นไม้มีแต่ให้คุณกับเรานะครับ แม้ว่าจะมีคนแอบลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับ เราก็ปลูกไปนะครับเราเป็นคนชอบต้นไม้เราก็ปลูกไป นะครับคนแอบตัดวันหนึ่งถ้ามีการ จริงจังกันมากขึ้นนะครับ กับต้นไม้ต่างๆมันก็เริ่มลดน้อยลงแล้วมันก็จะเหลืออยู่ที่สวนเราต่อไปก็แอบตัดเยอะๆนี่ ครับแต่ทางที่ดีเนี่ยไม่ต้องให้เขาแอบตัดนะครับกฎหมายมีก็จัดการนะครับ คนไหนที่ไปตัดในที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ยนะมันผิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็จัดการจับดำเนินคดีนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ก็จะมีหลายแง่มุมให้เรามองเนาะอย่างเช่น พื้นที่ป่านี่มันเยอะนะครับ แล้วคนที่ทำงานป่าไม้นะครับก็มีน้อยนะครับ พอไปที่หนึ่งนะครับไอ้คนที่ไปลักลอบตัดเนี่ยเขาก็จะไปอีกที่หนึ่ง มันก็เลยก็เลยนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ลงตัวกันสักทีจับไม่ได้นะครับ จับได้บ้างนะครับ บางทีเขาก็จะเอารถเข็นรถอะไรเป็นลากนะครับ ก็จะจับได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆ วันหนึ่งผมไปที่ ผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ตรงนั้นเป็นที่รวบรวมของกลางที่เขาจับมาได้จากป่า กองแบบเป็นพะเนินเทินทึกเลยนะครับ ไม่ใช่จับได้เฉพาะต้นไม้นะครับ ของกลางนี่พวกรถต่างๆ รถกระบะรถอ่าเข็นรถอะไรต่างๆ ที่เขาเอาไป นะครับ เอาไปขนไม้นี่เขาก็จับมาเป็นของกลางหมดเลยนะครับ ก็เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ รู้สึกว่าจะชื่ออะไรพนมดงรักนะครับ แต่ไม่รู้ว่าชื่อเต็มๆมันชื่ออะไรเป็น เป็นหน่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ อ่ะมาดูต้นนี้ครับ อันนี้นะครับ เรียกว่าต้นยางเหียงนะครับ บ้านผมเรียกว่าต้น ต้นซาดนะครับ ต้นซาดนี่ใบจะจะเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีขน ต้นซาด อันนี้ก็เช่นกันครับ ถ้าต้นกรุงนะครับ ใบใหญ่ๆกว่านี้ ต้นกรุงก็คือ อ่า ยาง มียางเหียงเนาะยางพลวงครับคุณผู้ชมครับยางพลวง ต้นกรุงนี่จะเป็นยางพลวง อันนี้เป็นเป็นยางเหียง แล้วก็จะมียางกราดอีกยางกราดนี่คือต้นสะแบง ตอนนี้ต้นสะแบงกำลัง เบ่งบานนะครับ ดอกกำลังบานสวย บางต้นนี่ก็จะไม่ใช่ดอกแล้วแหละจะเป็นผลแล้วแหละนะครับ มองไปนี่สีแดงสวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็โอ้ผมผมฝากคุณผู้ชมด้วยนะ ผมนี่รวมกันกับเพื่อนอยู่สามสี่คนนะครับ มีนายห้างด้วยนะครับ ก็ รวมกันตั้ง นะครับ ตั้งชื่อ ค่ายเพลงนะ มีการตั้งค่ายเพลงขึ้นมานะครับ ชื่อว่าทุ่งสะแบงมิวสิกนะครับ อันนี้ขออนุญาตโฆษณา <laughs> นะครับ ทุ่งสะแบงมิวสิกเป็นเป็นกลุ่มทีมงานของพวกผมนะครับ ที่รวมกัน นะครับ มีคนที่แต่งเพลงคนหนึ่งนะครับ มีคนที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องดนตรีนะครับทำดนตรีเรียบเรียงดนตรีคนหนึ่ง แล้วก็คนหนึ่งเป็นคุณครูผู้ประสานงานนะครับ แล้วก็มีท่านนายห้างนะครับ ดูแลควบคุมการผลิตต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีการปล่อยเพลงออกมานะครับ มีอยู่สองเพลงนะจะที่จะปล่อยก่อนใน ชุดแรกนะครับ เป็นนักร้องสาวทั้งสองท่านเลยนะครับ ก็คือ เพลง น้องสาวแบบใดนะครับ ถ้าพูดภาษาอีสานก็น้องสาวแบบใดนะครับ ของ นักร้องที่มีชื่อว่า ชมพู่ธนาภานะครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะ เป็นเพลง ของข้าวใหม่ปรียากรนะครับ ชื่อเพลงว่า มางอเน่อ่ามีอยู่สองเพลงจะปล่อยก่อนนะครับ แล้วเพลงอื่นก็จะตามมาเป็นระยะต่อไปนะครับ อันนี้ขออนุญาตโฆษณา <laughs> นอกเหนือไปจากต้นไม้หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเป็น อ่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรักเช่นกันก็คือเรื่องของเสียงเพลงนะครับ ผมก็เป็นผู้ประพันธ์เพลงนะครับ เป็นผู้แต่งเพลงนะครับ ไปติดตามรับชมไปให้กำลังใจกันได้นะครับอ่ะมาดูต้นไม้ของเราต่อนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็สวยๆเลย งดงามมองไปแล้วสีเขียว ถ้าถ้าเราเห็นแต่เพราะต้นยางพาราอย่างเดียวเนาะถ้าถ้าไม่มีการปลูกต้น อ่าต้นพวก ยางนาหรือว่าต้นไม้อื่นๆเนาะ สีของมันนะครับก็จะเป็นสีใบตองอ่อนนะครับเห็นไหมครับ ที่จะเป็นโทนแบบนี้ แต่ถ้ามีระดับล่างลงมาเห็นไหมครับระดับล่างจากนี้มานี่ลงมาข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มความงดงามให้กับธรรมชาติเพิ่มความสวยนะครับ ความดูดีให้กับ ป่าแห่งนี้ขึ้นได้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โซนนี้นะครับสังเกตดูต้นไม้เนาะ โซนนู้นจะปลูกก่อนนะครับคุณผู้ชมต้นมันจะโตกว่า ต้นยางนาเหล่านี้นะครับอายุอยู่ที่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นแหละนะครับคุณผู้ชม ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้โตเท่าเพื่อนนะนะครับ กลุ่มนี้อาจจะสามปีกลุ่มนี้อาจจะสองปีเพราะว่าต้นมันจะต่างกันมันจะมีหลายรุ่นหลายระดับ นะครับเห็นไหมครับมันจะมีหลายรุ่นพวกนี้สองปีนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ต้นนู้นก็จะใหญ่นะครับ มีมีหลายหลายช่วงหลายรุ่นหลายระดับนะครับก็ ถือว่าอ่ะนะครับ อย่างน้อยก็ได้ปลูกแล้วแหละนะครับให้มันเติบโตเป็นทำหน้าที่ของมันไป นะครับอ่าก็จะนะครับ เนี่ยกลุ่มนี้สองปีอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ต้นมันยังไม่โตนักนะครับ แต่เจ้าของท่านก็มีการนำรถไถมาไถนะเห็นไหมครับ นู่นเห็นไหมครับนู่น การนำมาไถนี่ก็ถือว่าเป็นการพรวนดินนะครับเอาเอาหญ้านะครับที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับให้เป็นเป็นปุ๋ยข้างล่างนะครับก็เป็นการ ดูแลเป็นการทำให้เกิดปุ๋ยพืชสดได้อย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ ต้นนี้ก็จะ เนี่ยอย่างนี้เนาะ ยอดนะครับมันไม่ได้แทงขึ้นมาข้างบน อย่าไปอย่าไปคิดมากนะครับวันหนึ่งมันก็จะแทงขึ้นมาเอง <laughs> ธรรมชาติของต้นยางนามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับแม้กระทั่งแมงกินูนกินมันก็ยังแทงขึ้นมา ของผมนี่เจอปัญหาเต็มนะครับปัญหาแมงกินูนนี่ เต็มเต็มเลยนะครับ ผมก็ยัง นะครับ แอบหนักใจมาแล้วแต่วันนี้ไม่มีความหนักใจแล้วมันมันโตขึ้นมาแล้วมันมันแทงยอดใหม่มาสวยกว่าเดิมอีกนะครับ นี่อย่างนี้ไหมครับพอเอ็นเอ็นปุ๊บ ก็จะเอากิ่งใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ธรรมชาติของยางนานี่เป็นไม้ที่ อ่าเรียกว่าต้นต้นสูงนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นสูงแล้วก็พุ่งตรงขึ้นไป ครับตรงขึ้นไปแบบ ลิ้วเลยนะครับ มันเป็นต้นไม้ที่สูงได้ถึงห้าสิบเมตรเลยนะครับ ห้าสิบเมตรนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม <laughs> เท่ากับตึกโอ้ไม่รู้หลายชั้นเลยนะครับ สี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยเห็นเรื่องปกติเลยนะครับ มันเป็นไม้ใหญ่เป็นเป็นพญาแห่งไม้ใหญ่กว่าเพื่อนๆเลย ไอ้ประเภทต้นยางนานี่นะ โอ้สุดยอดสุดยอดชื่นชมชื่นชมครับชื่นชม อ่ะมาดูเจ้านี้ตัดแต่งกิ่งครับ อ่าอันนี้ ถูกถูกเลยนะครับถูกสูตรเลยนะครับ ตัดให้มันห่างหน่อยนะ เพราะว่าต่อไปคือพอกิ่งนี้มันแห้งมันก็จะสลัดแล้วก็เอาเอาเปลือกมาหุ้มนะครับ หุ้มเองนะครับ ก็จะไม่ไปทำร้าย เนื้อไม้นะครับที่เป็นลำต้นหลักนะครับ ตัดให้มันห่างหน่อยนึงนะคุณผู้ชมนะ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ อันนี้จะโซนนี้จะเล็กๆหน่อยนะครับ เรียงกันไปสวยๆเลยนะครับ แถวบ้านคุณผู้ชมปลูกกันเยอะไหมครับ มี คนที่ดูคลิปของผมคนหนึ่งที่มามาดูบ่อยๆนะครับท่านบอกว่า แถวอุดรนะครับแถวอุดรก็ มีคนปลูกต้นไม้แต่ว่ามีน้อยนะครับ ผมถามว่ามีมีน้อยมีมากขนาดไหนท่านบอกว่า อ่าก็มีปลูกเฉพาะผมนี่แหละบ้าแต่ผมนี่แหละนะครับ คนบ้าปลูกต้นไม้นี่นะครับก็ มีมีอยู่นะครับมีอยู่เช่นกันนะครับ แถวอุดรท่านท่านบอกอย่างนั้นความจริงยังไงผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมผมยังไม่ได้ไปถ่ายทำ แถวนู้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไป ตั้งเป้าว่าจะไปทุกที่เลยนะครับที่ที่มีการปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ขอเก็บนะครับนะแถวบ้านผมก่อนนะครับเพราะว่าเฉพาะแถวบ้านผมนี่ก็ยังยังไม่หมดอยู่นะ <laughs> นะครับแต่ก็ไปไปหลายๆที่มันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นเนาะ เห็นความแตกต่างว่าแต่ละที่นี่เขาเขาทำยังไงเขาปลูกยังไงวิธีการดำเนินงานแล้วก็ความสวยความงามของต้นไม้แต่ละพื้นที่นี่ มันสวยงามขนาดไหนมันแตกต่างกันมากไหมนะครับอันนี้ก็จะได้ไปดูไปชมกันนะครับ เนี่ย สวยงามดูดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูจนสุดสวนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โซนท้ายๆนี่รู้สึกความแห้งแล้งจะจะมีมากกว่าดินมันจะแห้งกว่า ทำให้นะครับ สีของใบไม้เนี่ย ชวนให้คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่อีกสักสองสามเดือนอาจจะมีการตายเกิดขึ้นได้ นะครับมันตายจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผมเห็นมาแล้ว นะครับแต่มันไม่ได้ตายง่ายหรอกนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีฝนมาตกใส่มันเลยนะครับต่อไปเนี่ยมีเหี่ยวนี้ก็จะ สลัดใบร่วงทิ้งนะครับ ส่วนนู้นนะครับ อาจจะอยู่ในที่เนินกว่าเพื่อน ทำให้ใบมันใบมันเหลืองนะครับโซนที่ผ่านมามันจะไม่เหลืองนะครับ อ่านี่ นี่ขนุนครับคุณผู้ชมครับปลูกขนุนก็ได้กินขนุน วันหนึ่งมากรีดยางนะครับคุณผู้ชมครับเราปลูกขนุนไว้ในสวนยาง เราก็สามารถที่จะได้ได้กินขนุนด้วยนะครับถ้าเราไม่กินก็จะมีพวกกระแตนะครับมามาทำงานแทนเรานะ <laughs> นะครับ ก็ไม้ผลก็น่าปลูกนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องปลูกไปเยอะก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากปลูกเยอะเอาเฉพาะ พอที่ทำให้เราได้เก็บได้กินนะครับ โอเคครับ เรื่องดี Channel ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ จนมาถึงช่วงท้ายนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ